สเปนมียอดหนี้สูงถึง 8.5 หมื่นล้านยูโร ขณะที่เศรษฐกิจเอเชียกำลังเติบโตและกลายเป็นกลุ่มประเทศที่น่าลงทุน ดัชนีหุ้นดีดตัวทะยานสู่ 1,000 จุด หลังมติยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ ปตท.สผ.ร่วมลงทุนแหล่งทรายน้ำมันที่แคนาดามูลค่ากว่า 60,000 ล้านบาท เพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ ภาครัฐและเอกชนเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทาง TNN 24 และ FM 103 MHz ค่ะวันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะคะเป็นวันมหามงคลสำหรับพวกเราทุกคนชาวไทยค่ะเพราะว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นตลอดทั้งวันของวันนี้ค่ะแต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์แล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือเมื่อศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ในคดีการใช้เงินกองทุนเพื่อพัฒนาการเมือง 29 ล้านบาทผิดวัตถุประสงค์ก็นับเป็นข่าวดีของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ทำให้หลายคนนะคะคิดว่าเป็นข่าวดีของตัวเองด้วยเพราะว่าระบบเศรษฐกิจซึ่งกำลังรีรอดูท่าทีว่าพรรคประชาธิปัตย์จะโดนยุบหรือไม่โดนยุบนะคะก็ชะงักกันไปชั่วระยะเวลาหนึ่งพอศาลตัดสินออกมาคราวนี้ระบบเศรษฐกิจก็เริ่มไปได้ไกลแล้วค่ะหลายคนมองว่าจะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับในช่วงระยะเวลานี้เศรษฐกิจไทยก็คงจะเติบโตไปได้อีกค่ะแต่ว่าตรงกันข้ามกับประเทศต่างๆในยุโรปนะคะเพราะว่าสเปนค่ะเริ่มมีแนวโน้มว่าจะเกิดปัญหาตามไอร์แลนด์ซึ่งประกาศยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอร์แลนด์สเปนเริ่มมีความเสี่ยงที่จะต้องขอรับความช่วยเหลือทางการเงินแล้วค่ะเนื่องจากว่าในปีหน้า 2554 ค่ะสถาบันการเงินของสเปนหลายแห่งจะต้องมีการชำระหนี้นะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปชำระหนี้เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะต้องขอรับความช่วยเหลือทางการเงินก็คือ refinance หนี้สินต่างๆซึ่งขณะนี้มีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 85,000 ล้านยูโรค่ะ เรื่องราวของทั้งทางยุโรปซึ่งดูทีท่าว่ามีหลายประเทศมากแล้วนะคะซึ่งอยู่ในภาวะลำบากทางด้านเศรษฐกิจประกอบกับทางสหรัฐอเมริกาเองเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีทำให้หลายคนเริ่มมองว่ามันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของโลกเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะสเปนทำท่าจะแย่ตามไอร์แลนด์แล้วนะคะอาจารย์ทำยังไงดีคะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ ครับ คง เป็นปัญหาหนักทีเดียวนะครับ เพราะเนื่องจากยุโรปเนี่ยมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่แตกต่างกันมาก
ค่ะ
เมื่อมารวมกันเป็นยูโรหรือ EU เนี่ยนะครับก็เกิดความแตกต่างแล้วก็ความไม่สามารถที่จะปรับตัวเองได้
ค่ะ
ประกอบกับข้อที่ 2 แต่ละประเทศก็มีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูง
ค่ะ
โดยเฉลี่ยยุโรปเนี่ยมีหนี้สาธารณะประมาณ 70% ซึ่งค่อนข้างสูง สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ายุโรปใต้ซึ่งได้แก่โปรตุเกสอิตาลีและสเปนเนี่ยก็กำลังจะใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้นะครับ เพราะเนื่องจากทุกประเทศมีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูง ที่หนักใจที่สุดในเวลานี้ก็คือสเปน เพราะว่าเนื่องจากสเปนเนี่ยนะครับมีการว่างงานที่ค่อนข้างสูงประมาณ
ค่ะ
20%ซึ่งถือว่าว่างงานมาก ประกอบกับเศรษฐกิจของสเปนเนี่ยใหญ่อันดับ 4 ในยุโรปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ค่อนข้างน่ากลัว
ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร และก็กำลังจะครบที่จะต้องชำระหนี้ในปี 54 นี้
อืม นี่ถึงดีลแล้วอีกค่ะ
จำนวนก็ 80,000 ล้านเหรียญทีเดียว 8.5 หมื่นล้านเหรียญซึ่งจะต้องรีไฟแนนซ์คือว่าก็ต้องหาหนี้ใหม่มาใช้หนี้เดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่ารีไฟแนนซ์
ค่ะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้
ซึ่งไม่งั้นก็จะไม่ได้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้ จะหาได้หรือไม่ได้อย่างอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ที่เก่านั้นยังไม่ได้จ่ายที่ใหม่จะต้องหาจากไหนนี่ยังไม่แน่ใจ
ทีนี้หลายคนก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักนะคะช่วงนี้ถ้าเจอสองด้านทั้งสหรัฐทั้งยูโร
ครับ ครับ แย่แน่นอนครับ
มันจะเกิด world crisis ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าตอนนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ยุโรปน่าจะทรุดลงไปได้อีก มันเป็นลูกโซ่ต่อกัน และก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่ามันมีผลพวงมาจากสหรัฐอเมริกาด้วยที่เมื่อ 3 ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องซับไพรม์แล้วก็เกิดปัญหาสถาบันการเงินล้มไปเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลากมาเกี่ยวโยงกันด้วย กองทุนหลายกองทุนก็ล้มไปในระยะที่ผ่านมา ประกอบกับยุโรปเนี่ยปัญหาพื้นฐานมีอยู่แล้ว คือมีหนี้สาธารณะเยอะ
แล้วเราจะ
รัฐบาลมีหนี้เยอะ
กระทบอะไรกับเหตุการณ์ทั้งสองด้านนี้
เราคงจะต้องเตรียมตัวระมัดระวังให้ดี เพราะเนื่องจากว่าข้อที่แรกก็คือค่าเงินยูโรเนี่ยแนวโน้มจะอ่อนไปอีกได้เนื่องจากความเชื่อมั่นจะลดลงไปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีแนวโน้มจะอ่อนได้อีกนะครับ
ค่ะ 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 ปีหน้าก็พูดกันว่าถึง 26 บาทต่อ US ดอลลาร์
อาจจะเห็นนะครับ 27 28 ได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็เงินทุนก็คงเคลื่อนย้ายมาหาแหล่งทุนแหล่งลงทุนที่อื่นนะครับซึ่งประเทศในเอเชียก็น่าสนใจที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูแลวแข็งแรงอินเดีย จีน และอินโดนีเซียอยู่รอบข้างเรานะครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ หวังว่าเราจะได้ประโยชน์บ้างนะครับก็ว่า
ขออานิสงส์
ขอให้ประเทศไทยเนี่ยดำเนินนโยบายถูกวิธีนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ประโยชน์จาก กลไกเหล่านี้นะครับ เพราะเราเนี่ยอยู่กึ่งกลาง ถ้าเราทำตัวเป็นประตูสู่ประชากร
ค่ะ
มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งมีความเจริญเติบโตที่ดีที่สุด แหล่งหนึ่งในโลกทีเดียว
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะได้ประโยชน์มาก ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าต้องไปดูเรื่องของ Stock Focus นะคะเพราะว่าหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีข่าวดีหุ้นก็กลับมาทะลุพันจุดอีกแล้วสักครู่ค่ะ
ก็น่าแปลกเหมือนกันนะน้องจอย
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปดูสัญญาณตัวหุ้นที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มันเริ่มขยับขึ้น
อ๋อ
SME Bank เนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากในด้านนโยบายสำหรับธุรกิจทุกอย่างนะฮะ โรงแรมเรือนไทยนี่นะฮะ ถ้าไม่มี SME Bank เนี่ยผมว่าก็เกิดยากหรือเกิดช้ากว่านี้เขายังมีโครงการอบรม ให้ผู้ประกอบการนะให้เลือกที่อยากชอบอะไรไปอบรมอย่าง e-commerce เนี่ยผมก็ไปอบรมมานะซึ่งมาใช้ปรับปรุงเว็บไซต์นะก็ช่วย พัฒนาทางด้านทันสมัยสมัยใหม่ซึ่งธุรกิจ สมัยนี้มันต้องพึ่งเทคโนโลยีอยู่แล้วนะฮะแต่ SME ก็ให้โอกาสทางผมนะให้เกิดได้เร็วขึ้นกว่าที่ คิดนะครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24
มองเห็นคนอื่นเขาชื่นสุขสันต์ มีรักมีบ้านหลังน้อยคอยให้
คุณก็มีได้ธอส. จัดให้ ด้วยโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อบุคลากรภาครัฐดอกเบี้ย 0%นานถึง
ความสุข มองดูเขา
6 เดือนวงเงินกู้สูงสุด 100% หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้รับสิทธิ์เติมฝันทุกสังกัดธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณ
เศร้าโศก อมทุกข์ นอนเหงานั่งเหงาเจ้าทุกข์